Hello there.
มาเปิดกล้องแล้วอยู่กับ Arknights นะครับนะ หาหายกันไปนานพอสมควรนะ กับตู้กาชาใหม่นะ ตู้ของ Yu นะ เอ้ย Yu เอ้ยมึงเป็น ใคร เอ้ยเอ้ยยู
I am you
ยู <laughs> มุกนี้ต้องมาแล้วเออเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอามุกนั้นดิ มุก ยูอาช็อกอะ
You are not me.
You are not me
You are blind.
You are by I am you เจเบดนะ จะเรียกเจดีไหมวะเบดแคสเตอร์นะครับนะ ก็เพิ่งรู้ว่าเบดที่เป็นอะไรนะ เป็นแบบว่าไม่ใช่ limited limited คือเป็น U แทนเนาะใครเข้ามาครับเนี่ยพี่แซกโอเค
จริงๆแล้วเบสเป็นหนังเรื่องหนึ่งนะมาเปิด
ไม่ใช่แล้วคือแค่ยังเฉยคนละเบดอันนั้นอย่าเอาอย่าพูดถึงไป อย่าพูดมันพูดถึงเขาแล้วกันโอเคโอเค ก็นะเรากดกันเลยดีกว่านะไม่ต้องพูดทำเพลงนะช่องนี้ไม่ใช่ช่องที่มันมีสาระนะช่องไร้สาระสุดๆช่องนี้โอเคเมอร์โลนะครับนะอันนี้กดแบบไปทีละ
ไปเพลงให้ดี
roll ก่อนนะให้มันเคลียร์แบบไอ้เก้าเก้า
เปิดเลยตอนนี้
roll นั้นไปก่อนนะเจสสิก้านะน้องคุณหนูลูกคนรวยพอโฟกากดข้ามนี่ไปเลยดีกว่ามันจะได้ง่ายกิจนะครับนะโอเคผมมันสุดโลขนาดนั้นเลย
ไม่มีอะไร
ไฟคอนโอ้โหสุด <laughs> แค่นี้ก็จ่อดวงแล้วไอตัวแบบไอตัวแบบว่าไอตัวแย่งดวงนี่มันก็มันก็ได้ไปแล้วนะยูอ่ะอันนี้ตัวใหม่ใช่ไหมเนี่ยซูเปอร์
ลงไง ใช่ตัวใหม่
ซูเปอร์ตัวใหม่ตรงนี้เลยใช่ไหมโอเค
เซิร์ฟเวอร์ ใช่
อ่ะสิบโลนะตัวฟรี <coughs> ดูดิออกไหม
อ่ะของซี
ไม่มีหรอวะ
ไม่มีไม่ออก
ไม่ออกไม่ออก
ไม่มีสีลุ้ง
โอ้โหตัวทอตัวแรกเลย
ข้าม
ตัวอะไร
ข้ามข้ามไปเลยไม่ไม่มีอะไรให้ลุ้นนะ
ไม่เคยได้หรอกูตัวนี้เอาตัวเคยได้ดีกว่า
แค่ตัวห้าดาว มึงเคยไม่ใช่เหรอ
<laughs> สิบโลนะ
ห้าดาวตัวประกอบ
ส่วนไออ่ะกูกดข้ามทำไมวะเนี่ยโอเคขาดาวส่วนไอตัวของความเกลือก็ดูตรงนี้ได้นะครับนะการันตีสามร้อยโลเพื่อที่จะได้อยู่นะแต่ว่าผมไม่น่ากดถึงละมั้งนะหวังว่าขอคาดหวังให้เป็นอย่างนี้ก็พอ
ไม่ได้ ระเบิด
โอ้โหปาง
ไม่ได้ข้าม
ข้ามไปเลยนะโลที่เท่าไหร่ละสี่สิบนะ
สี่สิบ
ไป
ห้าสิบอ่ะ
ห้าสิบแล้วนี่อันนี้คือห้าสิบเอ้ยทองปลอมทองปลอมทองปลอมโอ้โหสองตัว
เฮ้ยนี่ไง สองใบ
สองตัวสองตัว
สองใบ ไอ้ชี้หลุดคู่ไหมหลุดคู่ไหม
ก็รอดูอะหลุดคู่ไหมชอโซเฟอร์คุยเร็วหน่อยเฮ้ยกูรีบฟังเฮ้ยได้
มันมีหลุดคู่ด้วยเหรอวะ
โลที่เท่าไหร่ละห้าสิบแฮบเลสโอเค
โอเคเหลือแค่เบลส
นะ ได้ข่าวว่ายูเป็นแท็บนี่ใช่ป่ะเป็นกับดัก
ไม่ครับผู้ชายครับ
ผู้ชายครับ
คำคำ
คำด้วย
sorry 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 sorry
เออ
เพราะผู้ชาย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยคุณเชลเนี่ยดูคุณเชลทำงานแล้วเนี่ยเห็นไหม ใช่ป่ะเอ้ยคู่เลย
อ่ะได้อะไร
<laughs> ได้คู่เลยเนี่ยเดี๋ยวคุณเชลทำงานแล้วนี่เป็นไงคุณเชลขอบคุณมากจริง
ห้าสิบ
โอ้ my god
ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณเนี่ยเนี่ยเราเราเรามาสคอตคุณเชลทำงานแล้วตอนนี้
ไม่รวมมันเยอะทำงาน
โปรดสั่งซื้อได้ที่ด้านล่างนะครับนะอ่าคุณใส่คุณเชลนะครับนะอ่าอะไรตุ๊กตาลูกเทพเชล
ตุ๊กตาเทพ
ตุ๊กตาลูกเทพอะกระแสกระแสตอนนี้เป็นยังไงบ้างตุ๊กตาลูกเทพเนี่ย
โอ้ my god
ไปถ่ายขิงถ่ายขิงตามิวหน่อย <laughs> นี่โลเที่ยวไหนอะห้าสิบหรือสี่สิบนะห้าสิบป่ะ
ห้าสิบ
ห้าสิบนะโอเคอ่ะหมกขิงไป มาเชยชมหน่อยนะ อ่าเริ่มจากอ่าเอาเป็น แท็บของเรานะยูนะ เป็นเชฟนี่ master chef ป่ะเออเป็นเชฟป่ะแต่ไม่ถึงว่าทำ master chef แต่ว่าเป็นแบบทำอาหารเก่งนะทำอาหารได้ใช่ป่ะ ตามเนื้อเรื่อง แล้วก็
อืม
เบรสเบรสเป็น caster เนี่ย ไอ้แต่ก็สวยดีนะสวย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  เออ ไอ้ไม่เกลือไม่เกลือนะเออ นี่ไอ้วันนี้นกส้มทำงานวันนกส้มนกส้มทำงานจริงวันเนี้ย
โอ้ my god คุณทำงานเถอะ
นกส้มทำงานเออ
ต้องสตาร์
ขอบคุณมากนกส้มนะเดี๋ยวเดี๋ยวปิดคลิปละเออเนี่ยจบไวดีแบบนี้จะได้ไม่ต้องตัดต่อยาก ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe พร้อมกระดิ่งติ๊งๆด้วยนะครับนะติดชมยังไงสามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างนะครับนะส่วนผมคุณปอขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย เย้